สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับเรามา test แรงดันนะครับที่ สามสิบหก โวลต์กันนะครับ แบตสามลูกนะครับ กับ มอเตอร์ ดี ซี นะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับตัวหอยโข่ง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ความสูงจากพื้นนะครับ วงบ่อนะครับ หก เจ็ดวงนะครับ เจ็ด เจ็ดวงก็ประมาณ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองเมตรแปดสิบนะครับ เดี๋ยวดูน้ำที่ออกกันนะครับ แรงมากครับ แรงมาก นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ เมื่อคืนนะครับ ผมเปิดเทสนะครับ ประมาณหกชั่วโมงนะครับ หกชั่วโมงนี่ก็มอเตอร์ก็อุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับ น้ำแรงจริงครับ ดูความสูงจากพื้นนะครับ วงบ่อนะครับ เจ็ดวงนะครับ ผมว่าน่าจะมีสามเมตรนะเนี่ย สองเมตรแปดสิบถึงสามเมตรผมวัดกับน้ำนึงผมก็ลืม อ่ะน่าจะประมาณนี้ครับ สามเมตรนะครับ ล้นนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนเทสแปลงหญ้านี้นะครับ ใช้ได้กับแผงโซลาร์เซลล์ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ